ประตูจาก บ้านหลังเก่านะคะที่รื้อมา ก็มาขัดสีชวีวันปลวกก็กินไปเยอะเหมือนกันปลวกกินไหมพี่อันนี้ อันนี้ปลวกไม่กิน อืมอันนี้กำลังจะทาสีใหม่ ก็เป็นอันว่า ไม้ของบ้านหลังเก่าก็มาทำบ้าน สวน นะคะ หน้าแต่หน้าต่างมีปลวกกินไปเยอะ นี่คือหน้าต่างอันเก่า กบก็อันเก่านะคะ รีวิวไปนี้ ก็ได้ประโยชน์นี่ไงคือคือไม่ไม่ ทำบ้านหลังนั้นก็เกือบสองปีนะพี่น้องเห็นไหม พอมาวางไว้นะยังไงปลวกมันก็กิน มันของอร่อยอยู่แล้วไม้เนี่ยค่ะ อันนี้ก็วัวเหยียบพัง แต่ว่าเกินละหน้าต่างเกินละอันนี้ บ้านมันหลังเล็กกว่าหลังเก่า นะคะหน้าต่าง รีโนเวทใหม่ อันเก่าบ้านชั้นสองสองชั้น นี่ยังใช้งานได้ปกติปลวกไม่กินนะคะต่าง ก็มาใสมาสีมาขัดสีชวีวัน นี่ถ้า เอฟ ซี ติดตามบ้านที่รื้อรื้อบ้านสองชั้นน่ะ นี่หน้าต่างเขานะจ๊ะ ยังใช้งานได้อยู่ นี่ไม้เมื่ออดีตที่เลยสามสิบปีที่แล้วนะ มาขัดสีชวีวัน แล้วก็ค่อยทาชลงชะแลกใหม่ยังใช้งานได้อยู่เกินนะคะเหลือเอาแล้วหน้าต่างเอาไปใส่ที่ไหนพี่รอด หน้าต่างที่เหลือเนี่ยค่ะ นี่อ่ะ ไม่ที่ไม่โดนวัวเหยียบเขายังใช้งานได้อยู่นะคะแล้วก็มาทาสีใหม่ นะคะพี่น้องชอบแม่เอ้ยนี่ น่าจะเสร็จ ปลวกเอาไปกินหมดไม่เหลือ ดีเอาไปทำคอกวัวก่อนแล้วครึ่ง นี่นะคะ ก็ยังไม่หมดนะคะเพราะบ้านหลังเก่ามันหลังใหญ่ อันนี้มันก็เล็กลงมานิดนึง รีวิวว่าจะทำกระท่อมปลายนานี่เนี่ยกระท่อมปลายนาสองชั้น ประมาณนี้นะคะที่เอา ของเก่ามาใช้แล้วก็ เสริมใหม่ก็มีพวกเหล็ก อันนี้ต่อยื่นออกมา กระท่อมปลายนาจ้ะสองชั้น รีโนเวทด้วยจากของเก่า มาใช้งาน ก็ประหยัดไปเยอะอยู่ ตูก็ทำเอง ตู้สไลด์เมียนรีโมทเอง แต่มีรีโมท ไฮโซจังอีโน
ท่อมปลายนาเนาะ
ท่อมปลายนานะนี่กระท่อมปลายนานี่กระท่อมปลายนาสองชั้น ท่อมปลายนาสองชั้นไม่มีบ้านเลขที่ก็ต้องกระท่อมปลายนากระท่อมปลายนาก็ เป็นรูปเป็นร่างปลวกจะกินหมดก็คงไม่ได้ใช้ทำไม้แล้วนี่ งานเรียบร้อยโรงเรียนจีนไทยญี่ปุ่น เนี่ย สารพัดช่าง เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้เนี่ยกระท่อมปลายนาหน้าต่าง หน้าต่างใช้ได้หมด บางอันแตกก็ค่อยไปซื้อมาใส่ใหม่ นะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอรีวิวอ่าบ้านที่รื้อไปเมื่อ เกือบสองปีแล้วนะคะก็ไปทำเป็นบ้านสวนของพี่ชายที่ทุ่งนานะคะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะให้ดูว่าไม้ยังใช้งานได้อยู่นะคะ อ่าจากของเก่านะคะเมื่อก่อนที่รื้อไปแล้วนะคะบ้านนี้เกือบสามสิบปีนะคะปลวกไม่กินนะคะ คลิปนี้แม่ก็ขอพักเรื่องอ่าเป็ดไข่ไข่เป็ดก่อนนะคะให้ดูว่าเออไม้ที่เรารื้อมานะมีการเอามาใช้งานได้จริงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดี